จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรสิ้น ทั้งบุปผา ภักกาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันลานา นานี่นา หอมมาลาขจรเอ๋ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ
สักเคกาเม จรูเป คิริสิขะรัตเต จันตลิเก วิมาเน อีเปรัตเท จัคาเม ตรุวนะคะหะเนเคหะวัตุมหิเคเต ภุมมาชยันตุเทวาชนะธนะวิสเมยคะคันธพนา คา อินทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาธโวเมสุนัง โต ธัมมสวนกาโล อะยัมภทันตา โล อะยัมภทัน ตา
หัตถาย่อสิบนิ้วประนมในเหนือเศียร ต่างธูปเทียนพานมาลา ยกบูชาทาน ศิลการกราบไหว้ ต่อองค์ไทยพระสัมมา ไหว้ต่อองค์เทวา น้อมบูชาองค์ทาน อีกทั้งแดนดึงดาวสวงสวรรค์บาดาลไง ย่อก่อนก้มกราบไหว้ ปู่ย่าใดให้ทรงพร บรมครูผู้พาฟ้อนสอนสั่งระลึกจิต ผู้ชี้ทางทศพิธราชธรรมนำพากล่าว ลูกสิขอถวายฟ้อนถวายก่อนฟ้อนบูชา อันเทวานาคานาคได้สู้สนเป็นมนต์ขลังแน่เด้อ สาธุ
เข้ามาได้เลยครับ ยิ่งศักดิ์สิทธิ์กว่าเดิมฮะตอนพิธีบวงสรวงนี่แหละมาขอเลยครับ เข้ามาเลย มาเลยครับใครอยากได้อะไรขอเลยครับ
ลาบูชา บูชาย่อก่อนลูกลำก่อนบวงสรวงเจ้าองค์เท วา แห่งศรัทธา บูชาวันยาเจ้า ลำสวยเจ้าให้เป็นมงคลมนต์เสียงไกล แห่งสัมมาเทพเทวาน้อยใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แดนใดประทานให้ได้พึ่งสวง ลำบวงสรวงบวงสรวงองค์เจ้า สิริเนาด้วยนาต้นสวย ทรงสลวยสวยดังเดือนแด นใครต้องเห็นเป็นมนต์นาคนางใน แห่งสวรรค์ชั้นฟ้าสุราลัยที่พบแดนใดจำถวยไทยว่าบูชา ลำบวงสรวงพวงข้าลำฟ้อนยกยอกอนบวรเจ้าเทวา สาเด็จไทยสาดับลำบูชา ยอวันทาลำบูชาบวงสรวง น้องสักการะบูชาเด่นสวง พาทางพวงเทิดไทยบูชา สิริสิ สิสิชัยมงคล ลีที่ดนกำเนิดมนตรา พรอันใด ที่ได้บูชา จะเบื้องหน้าจงสำเร็จปรารถนา บุญอันใด ปวงข้าบูชาถวายวันทาลำบูชาขึ้นบวงสรวง